สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับผมวันนี้วันที่ 26 กันยายน 2564 นะครับสำหรับผู้ที่อยู่ในมาตรา 33 นะครับและอยู่ในพื้นที่ 13 จังหวัดสีแดงเข้มนะครับเตรียมรับเงิน 2,500 บาทงวดที่ 2 นะครับผมซึ่งจะโอนมาในช่วงเช้ามืดของวันที่ 27 กันยายนนี้แล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูรายละเอียดและก็รอบการโอนเงินสำหรับผู้ที่อยู่ในมาตรา 33 งวดที่ 2 กันเลยนะครับก่อนที่จะไปรับชมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับผู้ที่อยู่ในมาตรา 33 นะครับสามารถที่จะเช็คสิทธิ์รอบที่ 2 ของตัวเองได้นะครับที่เว็บไซต์นะครับ www.sso.go.th นะครับผมเมื่อเข้าไปแล้วนะครับผมก็ไปกดที่ปุ่มตรวจสอบสิทธิ์โครงการเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา 33 นะครับหลังจากนั้นนะครับให้ทำการกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนลงไปนะครับแล้วก็กรอกรหัสให้ตรงกับรูปภาพนะครับเสร็จแล้วนะครับก็กดปุ่มตรวจสอบสิทธิ์นะครับผมตอนนี้นะครับปุ่มตรวจสอบสิทธิ์จะเหลือเพียงปุ่มตรวจสอบสิทธิ์รอบที่ 1 เท่านั้นนะครับผมกดตรวจสอบได้เลยนะครับเมื่อกดปุ่มตรวจสอบสิทธิ์นะครับระบบก็จะแสดงข้อมูลบอกมาว่าท่านได้รับสิทธิ์นะครับผมและก็จะมีการแจ้งรอบโอนเงินออกมาด้วยนะครับผมบางคนก็จะเป็นวันที่ 27 กันยายนนะครับบางคนก็เป็นวันที่ 28 กันยายนนะครับผมก็ลองเช็คกันดูนะครับต่อมานะครับสำหรับผู้ที่อยู่ในมาตรา 33 นะครับและอยู่ในพื้นที่ 13 จังหวัดสีแดงเข้มนะครับจะได้รับสิทธิ์เยียวยาดังนี้นะครับผมผู้ที่อยู่ในพื้นที่ 10 จังหวัดแรกนะครับก็คือกรุงเทพนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการสมุทรสาครปัตตานียะลานราธิวาสและก็สงขลานะครับผมต่อมาก็จะเป็นพื้นที่ 3 จังหวัดนะครับก็คือชลบุรีฉะเชิงเทราแล้วก็พระนครศรีอยุธยานะครับสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์จะได้รับเงินเยียวยารอบที่ 2 คนละ 2,500 บาทนะครับผมระบบนะครับจะทำการโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับหมายเลขบัตรประชาชนเท่านั้นนะครับผมซึ่งจะเริ่มโอนวันแรกนะครับในวันที่ 27 กันยายน 2564 จำนวน 2 ล้านสิทธิ์นะครับและในวันที่ 28 กันยายน 2564 นะครับอีกจำนวน 1,017,296 สิทธิ์นะครับผมซึ่งรอบการโอนเงินนะครับก็จะโอนตามลำดับหมายเลขบัตรประชาชนและจะโอนนะครับตั้งแต่เวลา ตี 1 เป็นต้นไปนะครับผมโอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับเช้ามืดของวันที่ 27 นะครับแล้วก็เช้ามืดของวันที่ 28 กันยายนนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับลองเช็คยอดเงินดูนะครับผมว่ามีการโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ของท่านเรียบร้อยแล้วหรือยังนะครับโอเคครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าท่านใดมีคำถามมีข้อแนะนำมีข้อสงสัยพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง STEEL Play Channel นะครับขอบคุณมากๆครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ